เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องมิลลิ่งขนาดเล็กนะครับรุ่น XJ9512 นะครับในการใช้งานนะครับหมุนตัวนี้ลงแล้วตรงนี้จะมีสลักนะครับนี่เข้าล็อกแล้วตอนนี้มันเข้าล็อกแล้ว เราก็มาใช้ตัวนี้แทนตัวนี้จะโยกลงขึ้นลงไม่ได้แล้วนะมาใช้ตัวนี้แทนด้วยมีสเกลละเอียดอยู่ตรงนี้มีสเกลบอกเราจะเอาลงไปเท่าไหร่ นี่พวงมาลัยก็จะลงไป ในการใช้งานหมุนขึ้นหมุนลงได้แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ดึงตรงนี้ออกมามีสลักนี้ออกมา แล้วก็มาใช้ตัวนี้แทน นะแล้วเราก็ล็อก หน้าแท่นตรงนี้ ตอนนี้ก็จะไม่ขึ้นลงแล้ว ตอนนี้เราก็ทำงานได้เลย โอเคตอนนี้ทะลุมากันแล้ว อันนี้ปรับมาที่รอบโล รอบช้าเนาะ หมุน อันนี้ช้า แล้วมาเดี๋ยวมาที่รอบเร็ว นี่รอบเร็ว ตัวนี้สามารถเอียงคอได้นะครับเครื่องมิลลิ่งตัวนี้เอียงที่ตรงนี้นะครับโดยการคลายน็อตตัวข้างหลังนะครับ แล้วก็สามารถที่เอียงได้ คลายน็อตเนี่ยนะครับ ขอฝากสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ